สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้มารีวิวเหรียญให้ดูกันดีกว่านะครับ เพจผมช่องผมนะครับ รับซื้อเหรียญซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวเหรียญ <coughs> เตรียมจัดส่งให้กับนักสะสมนะครับ อันนี้คือเป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ก็ซื้อขายกันมานานหลายปีแล้วนะครับ ก็คือการซื้อของพี่เขาเนี่ยจะซื้อเหรียญแล้วก็จะฝากไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับ ระยะเวลาการซื้อ <coughs> หลายเดือนนะครับ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ ซื้อ พอผมมีเหรียญมาพี่เขาก็จะซื้อแล้วก็จะฝากไว้ฝากไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับว่าพี่เขาฝากอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็เหรียญแบบไหนที่สามารถขายได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวส่งให้กับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ได้เหรียญอะไรไปบ้างนะครับ <coughs> เดี๋ยวหาเหรียญที่ซ้ำๆแล้วก็ รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ1บาท แล้วก็จะเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทนะครับ <coughs> เหรียญ1บาท ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับ จะพบเจอในปีพ.ศ. 2562 ปกติเหรียญ1บาทจะน้ำหนักอยู่ที่ 3.00 กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญ1บาทชุดนี้น้ำหนักอยู่ที่ 3.6 นิดๆนะครับอันนี้เดี๋ยวใครต้องการ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป แยกย่อยดีกว่านะครับ ว่าเหรียญตัวหนาเนี่ยสังเกตยังไงนะครับ อันนี้พี่เขาได้ไป 10 13 นะครับ เหรียญ1บาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับเนี่ย13 เหรียญนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่จะพบเจอเป็นปี 62 นะครับ นี่นะครับปี 62 หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจัดส่งนะครับ รายการแรกนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวอธิบายไปทีละส่วนละกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญ อันนี้ 1 บาท ปี 61 นะครับ อันนี้ไม่ต้องออกจากซองก็ได้ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่ 500 บาท จุดสังเกตนะครับ นี่ด้านก้อย และด้านหัว ตรงกันนะครับ พระเศียรตรงนะครับ 1 เหรียญ อันนี้รีวิวแล้วเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ <coughs> มันหลายรายการนะครับ แล้วก็ชุดนี้ ก็เป็น ชุดนี้เป็นเหรียญ1บาทหนาเช่นเดียวกันนะครับ ก็พบเจอบ่อยนะครับ อันนี้ก็อีก 3 เหรียญ เมื่อกี้ 13 แล้วนะครับ อันนี้อีก 3 เหรียญ1บาทหนา เดี๋ยวส่งให้พี่เขา 16 เหรียญนะครับ นี่อีก 3 เหรียญนะครับ <coughs> ชุดนี้ อันนี้เป็นเหรียญ1บาท ปี 29 ช่อฟ้าสั้น 1 เหรียญ ช่อฟ้ายาวอีก 1 เหรียญนะครับ นี่รีวิวเร็วๆแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมทำคลิปย่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมให้ดูว่าเพจผมช่องผมมาซื้อขายจริงนะครับ ส่งเหรียญมาขายก็ได้เงินนะครับ โอนเงินมาซื้อเหรียญก็ได้เหรียญนะครับเนี่ยพี่เขาฝากไว้หลายเดือนแล้วเพิ่งจัดส่งวันนี้นะครับ นี้1บาท V29 แล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญ1บาท เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเนี่ยเหรียญยังไม่ได้ปั๊มนะครับ นี้พี่เขาก็ได้ไปอีก2เหรียญนะครับ เหรียญตัวเปล่านะครับ ได้เหรียญอะไรอีก อันนี้เหรียญ <coughs> 1 บาทปี63นี่พระเศียรตรงนะครับ2563นะครับปกติเหรียญรุ่นนี้จะเป็นพระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้พระเศียรตรงนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ ได้พระเศียรตรงไป2เหรียญแล้วมีอีก <laughs> ได้เหรียญตัวหนาไปเยอะเลยนะครับ อันนี้อีก3เหรียญนะครับเมื่อกี้16เหรียญแล้วอันนี้อีก3เหรียญเป็น19เหรียญนะครับเนี่ยน้ำหนัก 3.62 กรัมนะครับปกติเหรียญ1บาทรุ่นใหม่จะหนัก 3.00 กรัมนะครับ บางท่านเข้าใจแล้วแต่ว่ามือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวทำคลิปอธิบาย รอบหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอรีวิวให้จบก่อนนะครับ อีก3เหรียญตัวหนาตอนนี้พี่เขาได้ไป19เหรียญแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญแหว่ง นี่ก็ไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ ความพอใจมากกว่านะครับผมก็ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมได้มานานนะครับแล้วก็เก็บไว้นานแล้วอันนี้ก็คือแบ่งปันให้พี่เข้าไปนะครับ ได้เหรียญแหว่งไปด้วย2เหรียญนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรีบรีวิวนะครับ <coughs> อันนี้เหรียญ1บาท <coughs> ปี67อันนี้ก็ปี57นะครับ2557อันนี้ก็น่าจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับ นี่นะครับก็ซื้อจริงขายจริงนะครับซื้อมาขายไปนะครับ มีเหรียญจริงๆให้ดูด้วยนะครับอันนี้พระเศียรตรงอีก1เหรียญ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น <coughs> อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ10 บาทปี41 42 5 บาทปี46 10 บาทปี34นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับคือพี่เขาจะฝากไว้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยฝากไว้เป็นกองเลยนะครับเหรียญมาก็สั่งชุดนี้โอนเงินมาแล้วก็ฝากของไว้แล้วก็ค่อยจัดส่งครั้งเดียวนะครับอันนี้เข้ารอบส่งก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็นอะไรนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเหรียญที่มีการส่งมาขายเหมือนกันนะครับ อันนี้ปี 64 อันนี้เป็นพระเศียรขวางนะครับ หนึ่งเหรียญแล้วก็อันนี้เป็น1บาทหนาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ <laughs> สรุปพี่เขาได้1บาทหนาไป20เหรียญพอดีเลยนะครับเนี่ยปี 62 อันนี้จะหนากว่าปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพระเศียรเอียงเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะขายเหมาไปนะครับชุดนี้3เหรียญนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ชุดนี้ได้อะไรไปบ้าง อ๋อ อันนี้เป็นชุดสภาพสวยนะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับ มีเหรียญอะไรบ้าง มีปี 34 นะครับ 50 สตางค์ปี 34 อันนี้เป็นน่าจะเป็นเก่าเก็บนะครับ 1 เหรียญ 10 บาทปี 41 อันนี้ก็ผ่านใช้น้อย 1 เหรียญนะครับ ชุดนี้ผมรู้สึกว่าขายเป็นชุดนะครับ 5 บาทปี 46 ผ่านใช้น้อย 1 เหรียญ ปี 42 ผ่านใช้น้อยอีก 1 เหรียญนะครับ อันนี้เหรียญสวยนะครับ นี่เหรียญเดิมๆนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับ แล้วก็ปี 53 อีก 1 เหรียญนะครับ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ <coughs> ก็หลายหลายบาทนะครับ ชุดนี้กองนี้หลายบาทนะครับ มาถึงถุงสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ น่าจะเป็นเหรียญ1บาทปี 29นะครับ1บาทปี 29 ช่อฟ้ายาวนะครับ คือพี่ท่านเนี้ยเขาจะชอบ1บาทปี 29 ช่อฟ้ายาวนะครับ อันเนี้ยช่อฟ้ายาวจะหายากกว่าช่อสั้นนะครับ ถ้าเป็นช่อยาวแบบนี้ผมซื้อถ้าเกิดว่าเป็นสภาพประมาณนี้ซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ29ไม่ชำรุดนะครับ เป็นช่อฟ้ายาวสภาพผ่านใช้ปกติไม่ได้ชำรุดก็จะซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญที่เตรียมจัดส่งให้กับ FC นักสะสมนะครับ คือหลายๆท่านถามว่าซื้อเหรียญไปทำไมมาทำคลิปปั่นทำไมมาทำคลิปหลอกเขาทำไมนะครับ เพจผมช่องผมไม่ได้หลอกใครนะครับ มีการซื้อขายจริงๆ คนที่ส่งมาขายก็น่าจะรู้นะครับว่าส่งมาแล้วก็ขายได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่นักสะสมนะครับ พี่นักสะสมก็คือก็จะรู้นะครับ ก็จะมีการออเดอร์สั่งเหรียญเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะหาเหรียญมาเพื่อที่จะขายต่อให้กับนักสะสมแบบนี้นะครับนี่นะครับ ชุดนี้เตรียมจัดส่งให้กับ FC นักสะสมนะครับ ประมาณ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะนะครับหลายหลายเดือนแล้ว 3-4 เดือนแล้วนี่นะครับก็คือฝากเหรียญไว้นะครับยอดเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเพจเป็นช่องที่ เป็นมิจฉาชีพอ่ะคงไม่มีใครกล้าโอนเงินแล้วก็ฝากเหรียญไว้ขนาดนี้นะครับก็ลองศึกษาลองพิจารณาดูนะครับว่าเพจผมช่องผม มีความน่าเชื่อถือรับซื้อจริงขายจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปยาวแล้วแหละนะครับเกือบ10 นาทีแล้วก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจต้องการจะซื้อขายเหรียญก็ดูรายละเอียดทางหน้าเพจก็ได้ทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็ติดต่อมานะครับติดต่อทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ